เราไม่ห่วงวันนี้แขกเราเป็นพิธีกร <laughs> นี่แต่ก่อนเราก็นัดเจอกันแบบอีกแนวหนึ่งนะวันนี้เรานัดเจอกันแบบไปซื้อคาร์ซีท
ครับ ผมหยิบมาให้ดูนิดนึงไม่หยิบมานี่ให้ดูเป็นตัวอย่างใช่ไหมฮะ
อ๋อมันขยับได้โอ้โห นะครับ
วางนี้ก็ได้
วางตรงนี้ก็ได้วางตรงนี้ก็ได้
สังเกตไหมฮะว่าตอนนี้เส้นเริ่มขึ้นเลยฮะ
<laughs> พี่มานี่มานี่มานี่
ครับ ไอ้คำว่า0ถึง4หรือ0ถึง7เนี่ยไม่ได้กินพี่โอ๊คหรอกเพราะพี่โอ๊คจะไล่เลย1
ไม่ได้กินเลย
0ถึง1 1ถึง3 3ถึง5
ครับ
5ถึง7
บอกเลยว่าบ่อยครั้งเป็นเพราะความวู่วาม <laughs> สวัสดีครับ MR.SMITH วันนี้นะครับจะชวนไปช้อปปิ้งกันครับเป็นการช้อปปิ้งคาร์ซีทนั่นเองหลายคนได้ฟังกฎกันใช่ไหมว่าเดี๋ยวปลายปีนี้เขาจะมีการบังคับใช้นะครับก็เลยตั้งใจเอาข้อมูลในเรื่องนี้มาฝากกันแล้วก็ผมไม่ได้ไปคนเดียวนะครับยังชวนน้องชายอีกคนหนึ่งไปด้วยครับน้องโบธนากรนะครับแต่ก่อนไปช้อปปิ้งกันนะครับขออนุญาตแวะเข้ามาทำงานก่อนวันนี้มีเคส VIP อยู่ครับ AE ของนางแมวเรานั่นเองใช่ไหมมาตา อ๋อเป็นเซลล์ โอ้โหคลินิกใครทำไมช่างสวยงามอย่างนี้ <laughs> คลินิกเราเอง <laughs> ไม่ได้สำหรับพี่นิวนะครับผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาวงามนะครับ น้องนุ้ยของเราเนี่ยนะฮะแนวโน้มเขาจะไปได้ถึงขั้นไหนครับพี่นิวครับ
ไม่ก็นี่ดาวิกาจะสะเทือนใจเลย
โอ้โหนะครับ
ดูหน้าเลยไหนมิวนิถาผมขอดูหน่อย
นะครับ
<laughs>
สวัสดีครับนี่คุณมานั่งรอในตอนนี้เลยเหรอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับหมอ อันนี้เทปไหนไม่รู้แต่ผมมารอเป็นแขกของหมอเหมือนกันเลยครับเนี่ย
นี่แขกรับเชิญมารับ จะไปช้อปปิ้งกันต่อนะครับเราพูดถึงมิวนิษฐาเราก็คุยกับมิวไวบิดก่อนนะครับ
ใช่
<laughs> มิวไว บิกบาร์เอามิวบิกบาร์ไม่ใช่มิวไวบิดมิวบิกบาร์มีความคิดเห็นยังไงกับคุณนุ้ยของเราบ้างครับ
จริงๆคุณนุ้ยเขามีเขาโครงที่ดีเขามั่นใจแต่ว่ามาที่นี่เขาก็คือให้มั่นใจมากขึ้นมิวเชื่อว่าเขาจะดีขึ้นยกเว้นอย่างเดียวคือนิสัยนิสัย
ทำไมครับ <laughs> รายการเราทำไมปะโปะปะขนาดนี้นะครับมันเป็นรายการ มีระดับไม่ใช่เหรอครับตามผมมาที่ห้องทำงานผมเลยดีกว่าเอาละครับวันนี้เราเจอคนไข้เราแล้วคุณนุ้ยนะครับสวัสดีครับน้องนุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ในที่สุดเราก็ได้เจอกันในฐานะแพทย์และคนไข้นะครับ
ดีใจมากๆค่ะแล้วก็
ครับผม
ตื่นเต้นมาก
เป็นไงฮะได้ข่าวว่าช่วงนี้ มีการใช้งานนุ้ยอย่างหนักหน่วงใช่ไหมครับ
ๆก็นิดหน่อยค่ะ
<laughs> ไม่กล้าออกตัวมาก
ใช่ค่ะ
นะครับที่กังวลที่สุดที่มาหาพี่วันนี้คืออะไรครับ
น่าจะเป็นเรื่องของร่องตาที่ลึกแบบไม่สดใส
เห็นไหมเราเดาถูกเราบอกแล้วน่าจะกังวลเรื่องใต้ตา
ใช่ใช่ค่ะแล้ว
<laughs> ร่องตาใช่ไหมครับ
ร่องตาแล้วก็ร่องแก้มที่หนุยรู้สึกว่ามันดูไม่อ่อนกว่าวัยอะค่ะใช่ใช่ค่ะพี่โอ๊ค
มันดูเหนื่อยมันดูเหนื่อยใช่ไหมอ๋อโอเค รอบดวงตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พอเราอายุเยอะขึ้นนิดนึงเป็นสัญญาณแรกเลยที่เรามักจะกังวลกันเราสามารถแก้ไขได้ครับแต่ว่าการแก้ไขเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆเราไปพยายามถมร่องตรงนี้ให้มันเต็มขึ้นมาเพราะหน้ามันก็จะแปลกืของนุ้ยเนี่ยเป็นร่องเขาเรียกว่าเหมือน
อ ม
V deformity ก็คือเป็นร่องรูปตัว V เราอาจจะใช้พวกสารเติมเต็มเติมเข้าไปได้อันที่2ก็คือร่องแก้มที่หลายๆคนกังวลกันอย่างของน้องนุ้ยเองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอันที่1คือมันมีการยุบตัวของบริเวณข้างจมูกอันที่2เห็นไขมันตรงนี้ไหมมันมีไขมันเหนือร่องแก้มนะครับซึ่งเป็นไขมันชั้นผิวด้านบน ทีนี้เราต้องเข้าใจเรื่องของคุณสมบัติของสารเติมหรือว่าฟิลเลอร์ก่อน แต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อก็มี character ของเขา แต่คุณสมบัติหลักๆอ่ะพี่อยากอธิบายเป็น 3 คุณสมบัติด้วยกัน อันแรกนะครับ เราสามารถใช้สารเติมนะครับทำให้เกิดแรงต้านยกขึ้นไปแบบนี้ได้ถึงนี้เห็นไหมแค่นี้ร่องมันก็ดีขึ้นแล้ว ซึ่งสารเติมลักษณะนี้ต้องการคุณสมบัติแบบนี้ครับ พี่ชอบใช้ขนมหรืออาหารในการอธิบาย ไม่ได้หมายความว่าเอานี้ฉีดนะ มันเป็นฟิลเลอร์นะ แต่คุณสมบัติมันคือเวลาเรากดแล้วมันเด้งขึ้น ถ้าเราวางอันนี้ลงไปตรงนี้พอมันเด้งขึ้นมันก็ชูขึ้น ลองดูนะคางแบบนี้นะ มันก็จะดูเป็นผู้หญิงทันที
ตอนนี้หนูเป็นอะไรคะหมอ
ไม่ใช่มันเป็นโครงหน้าโครงหน้า
<laughs> โอเคค่ะ
มาที่เรื่องที่2นะครับก็คือบริเวณแก้มตรงนี้ที่มันยุบยุบลงไป เราก็จะแก้ไขสามเหลี่ยมนี้ให้มันขึ้นมาให้ได้ ตรงนี้นะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันดูดีขึ้นเห็นไหม
มันดูฟู
ทันทีเลยเนาะฟิลเลอร์ในส่วนนี้ก็จะไม่เหมือนอันนี้ เพราะถ้าเราเติมสิ่งที่ elasticity สูงๆ แข็งๆ แบบนี้เข้าไปเป็นไงครับ
แข็ง
มันก็เห็นเป็นก้อนแข็งพุ่งออกมาอย่างนี้ ก็ไม่ควรเกิดขึ้น แต่เราควรจะได้อะไรที่ปั้นได้ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้มันกลมกลืนขึ้นได้ และส่งท้ายนะครับ ก็คือบริเวณร่องใต้ตาที่นุ้ยบ่นเป็นอันแรกเลยร่องใต้ตาเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่เนื้อตรงนี้มันบางมากนะครับทำให้ผิวใต้ตาเราดูคล้ำกว่าบริเวณอื่นๆ อันนี้เราแก้ไขได้ ถ้าเรากลบตรงนี้สักนิด เติมไขมันชั้นลึกสักหน่อย ผิวมันก็จะเรียบขึ้นนะครับแต่ปัญหาคืออะไรครับ ใต้ตาเราบางมาก ถ้าเราใส่ดินน้ำมันเข้าไปเกิดอะไรขึ้น เป็นก้อน
เป็นก้อน
เป็นกลมๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเลือกใช้ก็ต้องเป็นฟิลเลอร์ที่ลักษณะเหมือนเนยแบบนี้ สิ่งที่พี่จะทำคือเหมือน ปาดมัน เรียบๆ ให้มันมีลักษณะของความเนียน เห็นไหมครับว่าแค่เนื้อฟิลเลอร์นี่เอาแบบง่ายๆ หลักๆก่อนนะ มีอยู่ถึง 3 แบบด้วยกัน วันนี้แต่ละบริเวณเราก็จะใช้ต่างกันไป เพื่อให้หนุ้ยเข้าใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของเราเนาะ
จริงๆคือเป็นความรู้ใหม่มากๆเลยค่ะพี่โอคือแต่ก่อนเข้าใจว่าฟิลเลอร์หนึ่งขวดอะค่ะจิ้มได้ทั้งหน้า
ครับ ใช่ไหม
มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราจะได้ยินข่าวว่าบางคนแบบฉีดฟิลเลอร์แล้วเป็นก้อนฟิลเลอร์ไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนุ้ยเลยไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ยค่ะมันเกิดจากอะไรบ้างค่ะพี่โอ
ครับครับ โอ้โหหลายอย่างเลยครับ อันที่หนึ่งเลยคือตัวผลิตภัณฑ์เองนะครับ เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมด้วย แน่นอนว่าต้องผ่านอย.เนาะสำคัญกว่านั้นนะครับ จะฉีดไปบนหน้าเราต้องได้รับการนำเข้ามาอย่างถูกต้องด้วย เพราะว่าทุกครั้งที่ฉีดเนี่ย มันจะมีเลข lot number ครับ ที่เราสามารถติดต่อกลับไปที่บริษัทที่เป็นผู้ผลิตได้ด้วยนะครับ เป็นไงเริ่มเคลียร์ยัง
เคลียร์มากๆเลยค่ะพี่โอ๊คแล้วรู้สึกว่าคือเราต้องสวยสวยแล้วต้องปลอดภัยด้วย
ครับผม โอเค
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเชิญขึ้นยานเลยครับน้องนุ้ยครับ เดี๋ยวพี่จัดการให้นะครับ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ครับ
หน้านี้จะไม่เห็นแล้วนะคะทุกคนอ๋อพี่โอค่ะอีกนิดนึงค่ะพอเราฉีดฟิลเลอร์อะค่ะ
อุ้ย ครับ
เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
เห็นทันทีครับ
ทันทีเลย
เห็นทันทีครับ เพราะมันเป็นการเติมเข้าไปเลย เนื้อฟิลเลอร์เองเนี่ยนะครับที่เอามาใส่หลอดเนี่ยอันนี้พอดีพี่เพิ่งไปดูหน่วยงานที่พัฒนาและผลิตมันเลยนะ ตัวเนื้อของมันเนี่ยนะครับ มันสามารถดูดน้ำและขยายได้พันเท่า เพราะฉะนั้นที่เขาผสมมาเนี่ยมันมีสารละลายอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นกว่ามันจะปรับกว่ามันจะเข้ากลืนกับผิวรอบๆ โดยเฉลี่ยจะประมาณ 2 สัปดาห์
เคลียร์มาก ๆ เลยค่ะพี่โอ๊ค
อ่ะ เรารักษากันดีกว่าเนาะไม่ต้องกลัวเลยครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไร
เวลาหมอพูดอย่างนี้ผมยิ่งกลัวเลยครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ
สบายมากไม่มีอะไร อันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ไม่รู้สึกเลย
เฉยๆเนาะ ขาดทิ้ง เปิดรูต่อไป แอลกอฮอล์นะเฮ้ยเป็นคนตาหางตาตกนิดนึงพี่จะเอามันขึ้นหน่อยเนาะเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกหน้าฟู
หน้าฟูมันจะชาๆนิดนึงเพราะว่า
ใช่ไหมคะ
มันมียาชา
มันเป็นความรู้สึกที่มันดูเหมือนมันฟู
มันอิ่มขึ้น
ใช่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 
เป็นไงบ้างครับ เจ็บอย่างที่คิดไหมครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
โอ้
เหมือนนอนนวดหน้าแล้วก็ตื่นมาหน้าฟู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆ ไม่เจ็บเลย
คือเทคนิคที่ใช้กับนุ้ยเนี่ยเป็นการใช้เข็มปลายทู่เราก็พยายามเลือกนะครับตัวสารเติมเต็มที่มันเนียนนะแล้วก็เทคนิคที่ปลอดภัยที่สุดก็คือใช้เข็มปลายทู่เลือก area ให้ถูกชั้น ถูกจุดถูกตำแหน่ง อย่างที่ย้ำอีกทีหนึ่งเติมก็ต้องเป็นแบบทุกมิติเนาะไม่ใช่สวยหน้าตรง <laughs> เราต้องได้หมดแล้วก็แบบเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันเรื่องความปลอดภัยเนาะ
เติมเต็มให้สุด
สุดโอเคถ้าชอบพี่ก็ดีใจ
ชอบมากเลยค่ะพี่โอ๊คตอนนี้รู้สึกเลยว่าแบบตายก
นะครับ อ่ะเดี๋ยวตามคุณเบียร์ไปเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ เอาละครับเคลียร์คนไข้วันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาไปช้อปปิ้งแล้วครับ ตอนนี้น้องโบมารอแล้วนะ แปลงร่างคืนร่างเดิมก่อน เห็นว่ารถเขาวันนี้เป็นรถอะไรอ่ะเชอรี่
ตอนแรกจะให้เอารถคลาสสิกมารับ แต่ว่ารถจอดไม่นานยางแบน
นั่นน่ะสิ หรือถ้าเกิดแอร์ไม่ติดอะไรนี้ก็เอารุ่นธรรมดาก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปขึ้นรถโบกันครับ เราไม่ห่วงวันนี้แขกเราเป็นพิธีกร <laughs> นี่แต่ก่อนเราก็นัดเจอกันแบบอีกแนวหนึ่งนะ
ครับ
วันนี้เรานัดเจอกันแบบไปซื้อคาร์ซีท แต่ว่าพี่โอ๊คกับโบเนี่ยคือเจอกันมานานนะ
ครับ
เพราะว่าเราเป็น
มากพี่โอ๊ค
รุ่นพี่รุ่นน้องที่โรงเรียนกันนะครับ
ใช่
ก็จะเจอเผือกบ้าง
ไอ้เผือกก็จะอ๋อเหรอพี่โอ๊คเจอเผือกที่โรงเรียนเหรอ
เจอไม่ใช่อะไรหรอกเพราะเผือกแต่ก่อนนะเป็นแฟนเพื่อนของน้องสาวพี่
อ๋อขยี้ตรงนี้แล้วเนี่ย
เอามาเรื่องลูกกันดีกว่า
ครับ
อยู่ดีๆ พวกเราก็มีลูกกันหมดเลย <laughs> 3 ขวบแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับ คือลูกโบกับลูกเผือกเนี่ยอายุเท่ากัน
เราต้องไปทางนี้นะ
จะห่างกันแค่3 วัน
โอ้
ใกล้กันอย่างไม่น่าเชื่อพี่โอ๊ค
เขาเรียกว่าดวงแบบว่า
ไม่ได้นัดนะไม่เอาคนบอกพูดเรื่องเนี่ยผมไม่ได้นัดไม่ได้มีการโทรบอกว่าเออจะเริ่มแล้วนะเป็นบังเอิญนะฮะ
มันนัดกันได้ด้วยเหรอ
เอาก็ไม่รู้เดี๋ยวคนเข้าใจว่าเป็นเพื่อน
อาจจะว่าเอา plan ว่าปีนี้ปล่อยนะอะไรอย่างนี้
ใช่
กลับมาเรื่องลูกสาว
ครับ
ลูกสาวคือ soft spot สำหรับพี่เลยอะ
ครับ
คือแบบถ้าเขาอ้อนหรือเขาขออะไร มันแบบพ่ออะเนื้อว่า
<laughs> นี่มันคือเป็นปัญหาของบ้านผมเลยก็คือบางทีเวลาคุณแม่เขาต้องการจะสอนเขาดุอยู่บางอย่างเนี่ย ลูกก็จะรู้แล้วว่าเขาจะไปหาความช่วยเหลือได้จากไหน
อ๋อนี่เป็นฝ่ายแบบจุดอ่อนเหรอจุดอ่อนเหรอ
ผมเป็นกู๊ดคอปครับ
good cop อ๋อ
ผมเป็นกู๊ดคอปเขาก็จะมองมาหาพ่อแล้วเขารู้ว่าบางทีเวลาวิ่งมาหาเราเนี่ย
ครับ
เราจะยอมให้ในสิ่งที่เขาต้องการอยู่ดีเขาวิ่งมาว่าเออมีอะไรเห็นว่าจะอาบน้ำอ๋อไม่มีอะไรให้มาหยิบของเล่นให้หน่อย
อ่า อา
เราก็ช่วยหาเป็นเรื่องเป็น่ราวเลยนะสักพักแม่เดินตุ๊ปะตุ๊เป๋มาเลย
อ่า
ไม่ต้องอาบแล้วไปอาบน้ำเองเอ้าอยู่ทะเลาะอยู่ดีก็ทะเลาะกัน
อ้าวฉลาดมากนะเนี่ย
โดยที่ผมไม่รู้ว่าเขากำลังดีลอะไรกันอยู่ไงพี่โอ๊ค
3 ขวบ น้องมิตาก็มีความจบการแสดงมาเหมือนกัน
ผมว่าไม่น่าเชื่อว่า
แล้วมิตานี่มีแววดื้อไหมสนไหมเถียงเถียงไหมจริงเหรอ
จริงแปลกเดียว มีครับมากๆโบคิดว่าพอเข้า3 ขวบตอนเนี้ยโบรู้สึกว่าเขาชอบที่จะท้าทายคนรอบตัวมากขึ้น สิ่งที่เขารู้ว่าไม่ควรทำตอนเนี้ยเขาก็จะพยายามทำและเขาจะมองเราสังเกตว่าเราจะมีอาการยังไง
ครับ มองว่า โอ้
เขาจะรู้ว่าเราเริ่มเสียงแข็งแล้ว แม่ไม่คุยด้วยแล้ว จนกว่ามิตาจะขอโทษ ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะเดินมาขอโทษเลยครับ แต่ทุกวันเนี้ยล่าสุดแฟนโบบอกว่าเขาไม่ขอโทษแล้วนะ
ครับ เขาอาจจะอยากรู้แล้วว่าอ่ะ
ใช่
ไม่ขอโทษล่ะ
ใช่จะเป็นไง
มันจะยังสักแค่ไหนกันเชียว
ใช่ฮะ แต่สุดท้ายพอมันผ่านเวลาไปแล้วอ่ะเขาจะไม่ลืมเหตุการณ์นี้พี่โอ๊คแล้วเขาจะมาขอโทษทีหลัง
อ่า อ๋อพี่เจอแมทหนึ่งคล้ายๆกันเลยมิตากับอลินนี่น่าจะเป็น
เนาะ ครับ
friend กันได้
มันจะกันยังไงพี่โอ๊ค
<laughs> พี่ดื่มไวน์อยู่อารันเขาก็มองว่าอันนี้คืออะไรครับ
อืม
อันนี้คือไวน์ลูก
ครับ
บอกไวน์คืออะไร
ครับ
ไวน์เป็นเหล้าองุ่น
อืม
เป็นเครื่องดื่มของผู้ใหญ่อารันบอกเครื่องดื่มของผู้ใหญ่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมอารันถามงี้บอกว่าใช่รู้รู้บอกอ๋อเด็กดื่มไม่ได้
อืมรู้ด้วยรู้ด้วย อ่า
อารินเดินเข้ามาเลยทำไมเด็กดื่มไม่ได้อะ บอกเด็กดื่มไม่ได้เพราะว่ามีผลต่อสมองนะ
อืม
ชิมนิดนึงได้ปะ ไม่ได้ต้องโตกว่านี้ก่อนสิ่งที่เขาทำคือมองตาพี่อยู่อย่างนี้นะแต่นิ้วอะ
<laughs> จุ่มแล้วเข้าปากกันเหรอ
อย่างเงี้ย
สุดยอดนี่สุดยอดแล้ว
แล้วเขาก็อย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้ไงด้วยหลักการว่า
ครับ
ปริมาณแค่ปลายนิ้วอะไม่เป็นไรแต่ว่าอะ
แค่นั้นน่ะ มันไม่มีผล เขาจะได้รู้ว่ามันรสชาติมันเป็นยังไง
ไม่งั้นก็จะติดอยู่ในใจอย่างนั้นต้องถามทุกครั้งหลังจากนั้นก็คือเข้าใจแหละแล้ววันนี้เป็นไงมาไงชวนพี่ไปช็อปคาร์ซีทครับเนี่ย
<laughs> ก็ช่วงนี้มันเริ่มมีกฎหมายออกมาแล้วพี่โอ๊ค
มัน issue ร้อนแรงเนาะ
ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะโบมีคาร์ซีทที่ใช้อยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่รถภรรยาแต่ว่ารถโบเนี่ยไม่เคยมีคาร์ซีทเลยแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าบางวันที่เผื่อฉุกเฉินว่าโบจะต้องไปรับเขายิ่งปีเนี้ยเขาจะต้องไปเรียนแล้ว
อืม นี่ไง อ่าฮะ นี่ไง3 ขวบ
3 ขวบแล้วครับพี่โอ๊ค
3 ขวบเนี่ยจุดเปลี่ยนสำคัญพี่ก็ผ่านไปแล้ว
อืม
ทุกโมเดลของมันโบ <laughs> พี่
โบเชื่อว่าพี่โอ๊คครับเพราะพี่โอ๊คเนี่ยได้ใช้ทั้งน้องผู้หญิงน้องผู้ชายด้วยก็จะรู้ความต่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ แล้วพี่เป็นคนบ้าด้วยบอกว่าพี่เป็นคนศึกษาทุกอย่าง
<laughs> ไม่แต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกคุณผู้ชมนะว่า
ครับ
ถ้าคุณไม่เคยเข้ามาดูของใช้สำหรับเด็กเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นโลกใบใหม่จริงๆซึ่งแบบ
อ่า จะช็อก จะช็อกใช่
โอ้โห
ใช่ใช่ทั้งตัวเลือกทั้งราคา ความคุ้มค่าเราต้องคิดให้ดี
ใช่ ผมว่าคุณพ่อมือใหม่หลายๆคนจะคิดว่าก็ต้องดูอันที่มันได้ใช้ระยะยาวมากที่สุดซึ่งอันนี้ผมว่าแล้วแต่มุมมองนะพี่โอ๊คเพราะว่า
ใช่ แล้วแต่มุมมอง
บางคนไซส์เด็กแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันด้วยอ่ะ
ใช่เจอลูกอาร์ตเข้าไปอย่างเงี้ยโอ้โห
เจอลูกอาร์ตลูกเผือกเนี่ยบางทีมันใช้แบบนี้ไม่ได้นะ
ใจยักษ์ใช่แต่ต้องดูน้ำหนักแล้วก็หลายท่านก็อยากซื้อมือสองอันนี้เป็นอีกข้อที่น่าสนใจเพราะว่าก็ต้องยอมรับแหละว่ามันประหยัดไปเยอะก็อยากให้ดูนิดนึงมันจะมีรายละเอียดเขียนไว้ว่ารุ่นนี้อายุใช้งานกี่ปี
อืม ครับ ราคามันสูง อืม อย่างตอนเด็กๆอะโบจะรู้สึกว่าเราเลือกที่มันเป็นกระเช้าอะที่มันสามารถถอดปุ๊บแล้วมาต่อเป็นรถเข็นได้เลย
เป็นคาร์ซีทได้เลยแล้วเป็นรถเข็นได้เลย
เป็นรถเข็นได้เลยตอนนั้นก็จะรู้สึกว่าเออมันอาจจะ
ครับ
ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น
ครับครับ
หรือคาร์ซีทบางอันที่มันสามารถหมุนออกการจับลูกนั่งแล้วก็พลิกกลับ
ครับ พี่กับ
คือเอาจริงๆนะถ้าเป็นพ่อแม่มือใหม่ใครจะรู้
ใครจะรู้แล้วคนขายบอกอะไรเชื่อหมด
ไม่ออก เชื่อหมดไง
<laughs> วันนี้เราสรุปมาให้เลยเดี๋ยวไปดูของจริงกันด้วยและอธิบายให้ฟังเลยทุกอย่างมันดีหมดแหละที่เขาผลิตมาแต่ว่ามันมีแบบจุดเด่น
ครับ อืม ครับ แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกัน
ว่าอะไรสำหรับอะไรนะครับ
ดีเลยครับ
ไม่น่าเชื่อวันหนึ่งต้องมาคุยเรื่องนี้กันนะวะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ปกติเราก็เลี้ยวซ้ายเนาะมาเล่นได้
นี่เลย ใช่
แต่วันนี้เราต้องเลี้ยวขวานะครับ
โอเค แล้วเข้า Baby Gift ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ไปเข้า Baby Gift นะครับโอ้โหจริงๆบอกก่อนว่า
โอเค โหเยอะมาก
อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆแต่ว่าเรามาให้ความรู้กันเต็มที่เลยเพราะว่า
อ๋อเหรอครับ ดีเลยครับ
ทางร้านนี้เขาให้ข้อมูลแน่นจริงๆวันนี้เราพุ่งตรงไปที่คาร์ซีทกันก่อนดีกว่าเพราะว่ารู้สึกเป็น
ครับผม
issue ที่หลายคนกังวลกันอยู่โอเคตอนนี้เราเข้าโซน private ของเราแล้ว
ขออนุญาตนะครับ
และเราตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับเราถอดได้นะคร
ได้เลยครับ แนั
บ่เรามาดูดีกว่าไม่รู้โบเนี่ยเคยใช้แบบไหนบ้างแต่พี่นี่เรียกว่าพี่ผ่านสมรภูมิมาทุกอย่างจริงๆอันที่หนึ่งอันนี้ได้ลองไหม
<laughs> ได้ลองครับ
บาสเกต
แบบบาสเกตก็มี
นะครับก็ประมาณสักแบบแรกเกิดถึงขวบครึ่ง่
รุ่นแรก ใช
นะครับเล็กจิ๋ว
แบบเนี้ยที่เราคุยกันมาบนรถว่ามันสะดวกเวลาเรายกมาปุ๊บแล้วเราเผื่อลูกหลับเอามาเสียบรถเข็นได้เลย
ใช่ พี่ ต้องบอกได้เลยว่าราคามันย่อมเยาวกว่าแต่มันใช้ได้ระยะค่อนข้างสั้น
ใช่ สั้น
บางท่านก็เลยเลือกแบบนี้ด้วยความเป็นคุณพ่อสายเปย์นะครับพี่ซื้อทองจองไม่ได้
ครับ แต่พี่ก็มีเหมือนกันเหรอฮะ
พี่ตอนนั้นพี่ก็ลองอ่ะ
จริงแล้วซึ่งถ้าพี่โอ๊คซื้อจะไม่ได้ซื้อตัวเดียวแน่นอน
ซื้อ4ตัวครับซื้อ4ตัวครับซื้อ4ตัวครับเพราะว่ารถ2คัน
ที่คนที่คิดว่าสี่ตัว
ตอนนั้นคือแบบ อย่างอันเนี้ยมันหมุนด้านได้นี่
นี่ โอเค
ไงเขาเรียก convertible ใช่ไหมนะครับ
ข้อดีมันคือยังไงครับพี่โอ๊ค
คือว่าเด็กถ้าอายุก่อน9เดือน
หันหลัง
วิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือหันหลังพอหันหลังแบบนี้ถ้าเกิดแรงกระแทกเวลารถชนเนี่ยเหมือนตัวนี้มันจะ support เนี่ยปึ้ง
ครับ หลังมันก็จะไป อ๋
ใช่ไหม
อ
เด็กๆก็จะมีเบาะเหล่านี้
คอเครือมันจะ safe กว่า
โอบอุ้มเขาอยู่โชว์ ก็ใช้ต่อไปได้
แต่มันก็จะได้วัยหนึ่งเนาะพี่โอ๊คเนาะ
ก็จะถึง 3-4 ขวบแล้วก็จะขยับไป
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียก junior seat
ครับผม
ก็คือใหญ่ขึ้นนะครับ
นอกจากงานด้านคลินิกแล้วเนี่ยพี่โอ๊คมีร้านเกี่ยวกับขายของเด็กเปล่าทำไมพี่โอ๊คอธิบายเหมือน
ครับ ไม่มีครับ ก็ต้องบอกเลยว่าที่ได้ข้อมูลเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเป็นผู้บริโภค
เจ็บมาเยอะใช่ไหมฮะ
เจ็บมาเยอะเพราะซื้อผิดก็มาก การพลาดที่สุดคือการสั่งออนไลน์แบบเดาสุ่ม
ครับ
ที่โดนพี่โอปอ
เพราะคูณสอง
เรียกว่า
ด้วยบ้านนี้คูณสองด้วย
วิพากษ์วิจารณ์ด้วยคารุสวาท
คือ
ในการสั่งของบ้าบอ
โดนด่าหยาบๆนั่นแหละ
นะครับซื้อของบ้าบอมาเต็มไปหมดมาถึง Junior Seat แล้ว Junior Seat ก็จะเห็นไหมฮะว่ามันบางเบาขึ้น
ครับ
ก็จะมีทั้งแบบที่มี safety belt ในตัว
ครับผม
นะครับกับแบบไม่มี แต่ว่าให้ใช้ safety belt ผู้ใหญ่นี่แหละด้วยตัวดีไซน์เขาก็จะล็อกไม่ให้มันสูงไปไม่ให้มันแบบล็อกไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ
เลย ครับ
ก็จะช่วยได้ จริง ๆ มันใช้ได้ยาวเลยนะอันเนี้ย
ครับ
นะครับ โดยมากก็ 7 ขวบใช่ไหมฮะ
7 ขวบ 12 ขวบ
นี่คือ 12 ขวบ
อันนี้ 7 ขวบ 12 ขวบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยได้โตเลย
ครับ
นะครับ แต่ของพี่เนี่ยพี่เอาแบบนี้ไป
เดี๋ยว
พี่ก็งงกับ
ทำไมอ่ะ
พี่ซอยย่อยมากเนาะพี่มานี่มานี่มานี่
ไอ้คำว่า0ถึง4หรือ0ถึง7เนี่ยไม่ได้กินพี่โอ๊คหรอกเพราะพี่โอ๊คจะไล่เลย1 0ถึง1 1ถึง3 3ถึง5 5ถึง7
บอกเลยว่าบ่อยครั้งเป็นเพราะความวู่วาม คือตอนนี้อลินารันเป็นแบบ booster แล้ว
แบบนี้จะมีความพิเศษยังไงครับพี่โอ๊คแค่วางไปที่นั่งอย่างเดียว
ก็คือ โบดูมันเบามากอ่ะโบลองถือดู
หุย
พกอย่างเงี้ย
มือดีวได้เลยอ่ะ
สวรรค์ของเราเลยนะ เวลาย้ายรถอ่ะตัว safety belt เนี่ยมันก็จะพาดผ่านตรงเนี้ย
อ๋อมันพันอย่างนี้
ไม่ให้มันแบบล้ำขึ้นมาที่คอหรือว่าล็อกไม่ได้พอดีอะไรเงี้ยตอนนี้ช่วยได้มาก
ครับ ครับผม
ชีวิตตอนนี้พี่ก็เลยง่ายขึ้น
เนอะ
ด้วย booster นะครับ
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเราไปคุย detail เพิ่มเติมดีกว่าเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมก็มีคำถามอีกมากมาย
ดีครับ
เราอะลองไปสืบมาแล้ว ว่ามีคำถามเรื่องอะไรบ้าง เราคุยกับท่านนี้เลย
ครับ
คุณหมุยนะครับ
ค่ะ
แอบแชทกับคุณโอปอตลอดครับสวัสดีครับ
สวัสดี คุณหมุยเชิญเลยครับ
ถ้าผมคุยกับคุณหมุย พี่จะไม่ spend เงินกับอะไรแบบนี้แน่นอน
ทำไมคุณหมุยปล่อยให้พี่ชายผม โดนไล่มาแต่ละรุ่นครบขนาดนี้นะคุณหมุย
แต่จริง ๆ แล้วตัวเลือกที่ของทางคุณโอกับคุณโอปอลเลือกนี่คือเป็นตัวเลือกที่
ครับ
the best choice นะ
ซึ่งถูกแล้ว
ถูกต้องเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นเดียวเลยที่มันสามารถปรับเอนอย่างนี้ได้
อ๋อเผื่อจะนอนเผื่อจะอะไร
ใช่เพราะว่าตอน
เนี่ยมีรอยยิ้มขึ้นมาเลยนะคุณหมุยพี่โอ๊คมีรอยยิ้ม
มาช่วย
หาความชอบธรรมให้ตัวเอง ก็อยากจะออกตัวนิดนึงว่าบางท่านก็เอาละงบประมาณจำกัดแหละเด็กๆเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ ตัวเลือกมันก็น้อยลง เขาไม่ได้โตเหมือนยุคเราที่เรานั่งตรงที่วางของได้ ตอนหน้าผมเรานั่งตรงนั้นได้เลย ไม่เห็นมีใครว่าเลย
กฎหมายความปลอดภัยคุ้มครองอะไรมากขึ้น ถ้าสายประหยัดอะคุณหมุย
ค่ะ
เราทำยังไงดี
ถ้าสายประหยัดก็แนะนำเลยค่ะว่าซื้อตัวเดียวใช้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 12 เลยก็มีนะคะ อย่างตัวนี้
ผมหยิบมาให้ดูนิดนึง
มันขยับได้โอ้โห
ไม่หยิบแบบนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างใช่ไหมฮะ
วางนี้ก็ได้
วางตรงนี้ก็ได้อะ
สังเกตไหมฮะว่าตอนนี้เส้นเริ่มขึ้นเลยฮะ ครับผม
ก็คืออย่างตัวเนี้ยค่ะ
นี่
มันก็จะขึ้นมาได้
ครับผม
ค่ะ
มันจะขึ้นลงได้อย่างนี้อ๋อยืดได้หดได้
นี่ไง ถ้าสายแบบยาวๆ ไปไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยแบบนี้ได้
ใช่
ครับ
ใช่ แล้วก็ราคาประหยัดด้วย
นะครับ มีคำถามมาหลายข้อ
ครับ
โบเคยเห็นแบบมือสองไหมเรามีวิธีดูไหมคุณหมุยว่าแบบอันเนี้ยไม่ไหวแล้วเป็นมือสองที่
เออมันหมดอายุหรือยัง
เออ
หมดอายุหรือยังหรือว่าเราต้องดูตรงไหนบ้างเวลาถ้าเรา
อะฮะ
โอเคอย่างแรกเลยนะคะก็คือต้องดูว่าไอ้คนที่ให้เรามาเนี่ยคือใครถ้าเกิดว่าเราสามารถสืบประวัติเขาได้ว่าคาร์ซีทตัวเนี้ยน้องคนที่นั่งมาก่อนหน้าเนี้ยเขาไม่เคย
ซื้อแบบนั้น อืม
อืม
เกิดอุบัติเหตุเลยเนี่ย
ครับ
อ๋อมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
อันเนี้ย ใช่อันเนี้ยคือ safe ไปเปลาะหนึ่งละ
คุณหมุยนี่เหมือนเราซื้อรถเลยนะต้องหาคนมาเคาะไหมฮะ
ใช่ไหม
<laughs>
นี่มันเคาะมาหรือยัง
ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณหมุย
ก็คือว่าพวกตัวหัวล็อกต่างๆที่มันเป็นกลไกข้างในเนี่ยมันจะโดนกระชากอย่างรุนแรงรวมถึงอันที่สองก็คือว่าอายุการใช้งานของคาร์ซีท
อ๋อ ครับ
เอออันนี้เราดูยังไงใ
คาร์ซีทมันมีอายุนะ
โดยคร่าวๆมันประมาณเท่าไหร่อ่ะคุณหมุย
ช่ไหม
คาร์ซีทมีอายุประมาณ7ปีค่ะแต่ยิ่งบ้านเราเนี่ยยิ่งอายุต่ำลงไปอีกนะคะเพราะ
เพราะมันร้อน
มันร้อน
มันร้อนเพราะว่าโครงสร้างหลักของคาร์ซีทมันก็คือเป็นพลาสติกแล้วพลาสติกเนี่ยมันจะ
อ๋อ
sensitive กับความร้อนแล้วยิ่งประเทศไทยคือร้อนสูงมาก
ครับ
อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวถ้าจะซื้อเนี่ยดูเรื่องความสะอาดนิดนึงเพราะ
อ่
อ่ะ
ว่ามันต้อง
า
ใช่
ถอดซักนะคุณผู้ชม
คือที่ร้านมีบริการรับซักทำความสะอาดให้ใช่ไหมคะบางทีอ่ะยกขึ้นมาเนี่ยน้ำไหลจ๊กจ๊กจ๊ก
อ๋อ
อ่ะ
จ๊กคือแบบว่าน้องไม่ได้ใส่แพมเพิร์สไงคะ
ไอ้ใจก็คิดว่าแค่น้ำดื่ม
ครับ น้ำอมฤต
เป็นน้ำเยียวเลยทีเดียว
ซึ่งกว่าจะรู้เนี่ยก็คือเป็นจังหวะที่พนักงานกำลังยกอย่างนี้พอดี
ครับ
ครับ
เห็นบอกคุณหมูอยากสาธิตอะไรให้ดูด้วยใช่ไหมครับว่าเวลาเรา caring เด็กอะไรอย่างถูกต้องอ่ะเวลา
เออ
เรานั่ง
อ๋อ
มีเทคนิคไงคุณหมวย
เนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอันนี้ เด็กเนี่ยจะต้องนั่งที่เบาะคู่หลังเท่านั้นนะคะจะไม่
โอ
อ๋อ
นั่งข้างๆคนขับ
เคไม่ควรนั่งข้างหน้า
โอเค โอเค
เพราะว่ายิ่งรถสมัยเนี้ยเขาจะมีแอร์แบ็กอยู่ด้วย
อ่า
สิ่งที่น่ากลัวคือแอร์แบ็กมันดีต่อผู้ใหญ่แต่กับเด็กอ่ะมันไม่ใช่
ใช่ ใช่ มันแรง
มันแรงไป
มันแรงไป
ใช่ จนพอเขาโตขึ้นเราก็ค่อย หันเขาออกไป
ทิ้งมาด้านหน้า
ได้ครับ
ด้านหน้าแบบนี้แต่ถ้าต้องการความปลอดภัยมากขึ้นก็อาจจะเลือกเป็นลักษณะนี้ก็คือแบบว่าคาร์ซีทแบบนอนราบแบบนี้ได้
เมื่อไหร่ นั่งข้างอะเหรอฮะ
ใช
เอาจริงๆระหว่างที่รถเคลื่อนตัวจริงๆการ
่
ครับ
นั่งลักษณะนี้ก็ถือว่าไม่ผิด
จริงๆแล้วปลอดภัยกว่าด้วยการนอนขวางแบบนี้ค่ะเวลารถเกิดอุบัติเหตุก็คือว่าตัวเด็กอะค่ะตั้งแต่คอจนถึงกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะอยู่แนวเส้นตรง
นี่ไง
ซึ่งมันเป็นสรีระที่ถูกต้อง
ก็จะเป็นอย่างนี้แทน
พี่โอ๊คมีหรือยัง
คุณหมุยนี่กี่บาทอ่ะเนี่ย
นี่ไงพี่ผมมาแล้ว
แต่จริงอันนี้อาจจะไม่ได้สามารถซื้อได้ก็ได้เพราะว่ามันด้วยความที่เวลาติดตั้งอะค่ะมันจะกิน
มีเงินก็ซื้อไม่ได้เหรอครับนี่มันชาแนลหรืออะไรกันครับเอาเดี๋ยวจะฟาดเหรอเอาเหรอ
เดี๋ยวพี่โอ๊คใจเย็น พี่โอ๊คใจเย็น
เพราะว่าเวลาติดตั้งสังเกตไหมคะมันจะติดกินพื้นที่บ้านข้างมาแบบนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
บ้านไหนที่มีลูกแฝดอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะบอกว่าไม่สามารถที่
อ๋อไม่มีอะไ
ไม่ได
จะติด้
ร
ไม่ได้แนะน
ชนได
พี่
้
ำ
มีสองอะไม่งั้นนะแฝดอีกคนหัวจะไปโผล่อยู่นอกรถใช่ไหมเรื่องอย่างนี้ไหมอ่ะเรานอนสองคนน่ะ
เอาเราพูดกันถึงหลักคร่าวๆดีกว่าบาสเกตเนี่ยราคามัน range ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ถ้าอันนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่แบบ1,000 2,000 ก็มีแล้วนะคะ
ไม่ถึงพันเอ้ยไม่ถึงหมื่นก็มีเยอะ
โอเค 1,000 2,000
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วมาอย่างนี้
เป็นแบบ convertible ถ้าไม่ได้หมุนได้แบบนี้นะคะก็ตัวหนึ่งสักประมาณ 5-6 พันก็เริ่ม
ก็มี
ก็มี
ได้
นะราคาหลากหลาย
แต่ถ้าเราหมุนได้ลักษณะนี้ด้วยพวกนี้ก็
ครับ ถ้าหมุนได้
2-3 หมื่นขึ้น
ขึ้นไปตามทุนทรัพย์แล้วถ้ามาเป็น
อืม
junior seat เหรอครับ
รุ่นโต
ถ้าจูน
ปกติมันถูกลงหรือแพงขึ้นครับคุณหมวย
ถูกลงค่ะ
ถูกลง
เพราะอุปกรณ์มันน้อยลงเนาะใช่ไหมฮะ
จูน ถูกใช่ค่ะมีเริ่มตั้งแต่ประมาณสัก 3-4 พันก็มีแล้วค่ะ
นะครับ
จนถึงสูงสุดก็ประมาณสักไม่เกิน 20,000
ครับ
มีแบบสำหรับเด็ก7 ขวบที่เพิ่งออกใหม่ๆไหมฮะ
อันนี้
ก็อันนี้เลยค่ะ
อ๋อซึ่งอันนี้พี่โอ๊คมียัง
มีแล้วครับมีแล้วครับ อันนี้สารภาพเลยว่าไม่รู้ราคา
ครับซื้อมาก่อน
ตอนนี้มันเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 5,000
เฮ้ยโอเค
โอเค
ใช่ เพราะมันเล็กสุดไงคะชิ้นมันเล็กมาก
นะ ใช่มันโตแล้วไงใช่ไหม
ยิ่งโตยิ่งไม่แพง ก็จริงๆก็ไม่ได้แพงเสมอไป
โอเค เพื่อความปลอดภัยของลูกของเรานะครับขอบคุณคุณหมุยมากเลยนะ
ครับ คุณหมุย
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ครับ
ับ
ณค่ะสวัสดีค่ะ
คุยกับคุณหมุยแล้วอยากจะมีกลับไปมีลูกอีกสักคนเลยครับ
เป็นไงโบ โอ้โหอยากเริ่มต้นใหม่อีกรอบอะฮะ
ใช่เดี๋ยวโปรเจกต์มันเริ่มต้นใหม่แล้วครับ
ก็ฝากด้วยละกันสำหรับเรื่องคาร์ซีทนะครับก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยจริงๆเนาะผมอ่ะคนหนึ่งที่เชื่อว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอย่าไปคิดว่ามันไม่มีวันเกิดกับเรา
อืม จริงครับพี่โอ๊ค
นะครับเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็หน้าที่ของพ่อแม่นอกจากดูแลตัวเองแล้วมันก็คงพลาดไม่ได้ที่จะดูแลลูกของเราให้ดีที่สุดก็ขับขี่อย่างระมัดระวังกันละกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากผมและน้องโบนะครับ
ใช่ ใช่ จริงเลยครับ <laughs> ถ้าพูดขนาดนี้มันต้องขึ้นท้ายว่ากรมอะไรสักอย่างเลยครับผม
โอ้โหวันนี้สนุกมากดีใจที่โบมานะครับขอบคุณมากเลย
สนุกมากพี่โอ๊ค ไม่ได้เจอมานานเลยพี่โอ๊คขอบคุณมากคัรับขอบคุณคุณผู้ชมครับ
นะคร บผม ขอบคุณนะครับพบกันใหม่กับ MR.SMITH นะครับจะมีเรื่องราวแบบน่าสนใจแบบนี้มาฝากแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่โอ๊คบอกว่าเดี๋ยวท้ายรายการเขาจะมีเติมฟรีด้วยฮะการด้วย
เพื่อโบอ่ะได้อยู่แล้วบอกเลย
<laughs> ปุกกี้ได้ยินไม่ได้นะฮะเดี๋ยวปุกกี้ก็จะมาขอด้วย แต่หลังๆแขกในรายการพี่โอ๊คเริ่มเป็นพี่ป๊อปปองกูลเริ่มเป็นคุณอาร์ตมารุตเริ่มเป็นโบธนากร
ใช่ครับ ครับ
เหมือนแขกคุณภาพเขาเริ่มไม่ค่อยมากันแล้วล่ะพี่โอ๊คถ้าเป็นหลังๆว่า
คุณภาพสูงครับคุณภาพสูงครับผมครับครับแต่ละคนก็ดีๆทั้งนั้น
อ๋อคุณภาพสูงโอเค <laughs>